11:48 นาทีกับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ค่ะ โอกาสดีๆสำหรับน้องๆนะคะ เปิดรับสมัครเยาวชนไทยไป World Expo 2020 ดูไบกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลดีป้า เชิญชวนเยาวชนไทยและผู้ที่สนใจนะคะ คว้าประสบการณ์การทำงานระดับโลกกับโครงการ Thailand Pavilion Ambassador ในงาน World Expo 2020 ดูไบ ณ เมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 จนถึง 31 มีนาคม 2565 งานนี้ใหญ่จริง ๆ นะคะ นี่คือถูกยกให้เป็นหนึ่งใน 3 งานยิ่งใหญ่ระดับโลก เช่นเดียวกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก หรือว่าฟุตบอลโลกเลย ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกก็จะได้เป็นอาสาสมัครในฐานะตัวแทนประเทศไทยค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของนิทรรศการประจำอาคารแสดงประเทศไทย หรือว่า Thailand Pavilion ไปร่วมนำเสนอเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของชาติไทย ภายใต้แนวคิดการขับเคลื่อนสู่อนาคต Mobility for the Future เพื่อโชว์ความพร้อมในการพัฒนาเพื่อเป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีดิจิทัล เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สมัครได้ทางเว็บไซต์ www.expo2020dubaithailand.com น้อง ๆ ที่สนใจก็เข้าไปดูได้ค่ะ
ครับ